เจ็ดป่าช้า
ธุดงควัตรตอนที่ยี่สิบเจ็ด ถอนยาสั่ง เสียงกริ่งจักรยานที่ชายหนุ่มขี่มันผ่านไปตามถนนลูกรังกลางหมู่บ้าน แม้จะเป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลปืนเที่ยงไกลจากความเจริญ แต่ชุมชนแห่งนี้ก็นับว่าได้รับความสนใจในแง่ของการพัฒนาเข้ามาถึงจากหน่วยงานของรัฐอยู่ไม่น้อยคงจะเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การดึงมวลชนอันเป็นประเด็นสำคัญเพราะถ้าหากชาวบ้านได้รับการเหลียวแลจากส่วนราชการ ทั้งในด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานและด้านเศรษฐกิจปากท้อง เพียงประชาชนได้กินอิ่มนอนหลับก็เท่ากับเป็นการปิดช่องทางที่ชาวบ้านจะไปเข้าร่วมกับฝ่ายคอมมิวนิสต์เพราะการสู้รบกันนั้นมันมีแต่ความทุกข์ยากลำบากลำบน การเมืองการปกครองกับเรื่องของปากท้องการกินอยู่มันจึงดูเป็นเรื่องเดียวกันอันเป็นความสำคัญเชิงโครงสร้างที่เราจะปฏิเสธว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวไม่ได้ เช่นเดียวกับที่นี่เมื่อชาวบ้านรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ถูกรัฐทอดทิ้งพวกเขาเหล่านี้ก็ย่อมยินดีที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลือเป็นหูเป็นตาให้กับทางการ จึงเป็นเหตุให้ยุทธการป่าล้อมเมืองของฝ่ายคอมมิวนิสต์อ่อนกำลังลงไป เมื่อศูนย์กลางได้เริ่มกระจายอำนาจและความเจริญออกมา เด็กหนุ่มปั่นจักรยานคันเก่ามาจอดอยู่ที่หน้าบ้านผู้ใหญ่ทิ้ง ก่อนที่จักรยานตราจระเข้คันนั้นจะถูกจอดพิงไว้ที่ข้างรั้ว วันนี้ทั้งต่อและเด็กๆในหมู่บ้านต่างมีความตื่นเต้นดีใจ ที่เห็นรถเจาะบาดาลคันใหญ่มาจากสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท อีกไม่ช้าชาวบ้านคงจะได้มีบ่อน้ำบาดาลไว้สูบขึ้นมาใช้กันในยามหน้าแล้งไม่ต้องลำบากไปหาบน้ำกันไกลๆทั้งผู้ใหญ่กับเด็กๆที่กำลังมามุงดูต่างแสดงสีหน้าท่าทีที่มีความตื่นเต้นกันยกใหญ่ ตาจะพาเจ้านายเขาออกไปสำรวจหาที่เจาะบ่อบาดาลนะต่อ ถ้ามีเวลาตั้งใจว่าจะเข้าไปกราบพระธุดงค์ท่านเพื่อปรึกษาหารือเรื่องการบ้านงานบุญ ผู้ใหญ่ทิ้งหันมาบอกกับต่อก่อนจะเดินนำหน้าพานายช่างออกไปเพื่อสำรวจหาแหล่งน้ำ ก็ยังมีทั้งเด็กๆและชาวบ้านอีกมากที่ตามไปดู ต่อตั้งใจว่าจะตามไปดูด้วยแต่เมื่อครู่ได้ยินผู้ใหญ่ทิ้งพูดขึ้นมาถึงพระมหา ก็พาให้ต่อเกิดความคิดที่อยากจะเข้าไปกราบพระมหาเพื่อขอเรียนวิชาเสกใบไม้ให้กลายเป็นเงิน ถ้าจะรอออกไปพร้อมกับผู้ใหญ่เห็นทีว่าคงจะไม่ได้การ เพราะต่อเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดให้ฟังว่าเวลาคนโบราณจะเรียนวิชาอาคมเขาจะถ่ายทอดกันเป็นความลับ ถ้ารอเข้าไปพร้อมกับผู้ใหญ่ดูท่าว่าพระมหาท่านคงจะไม่เปิดเผยวิชาดีออกมาเป็นแน่ คิดขึ้นมาได้ดังนั้นต่อจึงไม่รอช้ารีบขึ้นคร่อมจักรยานแล้วมุ่งหน้าไปยังชายป่าวัดร้าง ทั้งในใจก็ให้กระยิมยิ้มว่าวันนี้ตนคงจะได้วิชาดีกลับมาแน่นอน ก่อนที่เด็กหนุ่มจะถีบจักรยานออกมาพ้นจากหมู่บ้านขี่ผ่านไปตามแนวคันนา ใต้ร่มโพใหญ่ในตอนนี้มีเพียงเจ้าหมาดำที่มันยังคงนอนเฝ้าพระมหากับสายตาที่รอคอยให้ภิกษุหนุ่มฟื้นกลับคืนมา กว่าชั่วโมงแล้วที่ภิกษุหนุ่มล้มฟุบลงไปทั้งใบหน้าตอนนี้ก็เขียวคล้ำลงไปทุกทีราวกับธาตุไฟในกายใกล้จะแตกสลายดับลง อำนาจแห่งมนตรายาสั่งนั้นมันเข้าไปเผาไหม้ทำลายอวัยวะภายในให้ได้รับความบอบช้ำอย่างแสนสาหัส จนต้องกระอักออกมาเป็นลิ่มเลือดมากมายทั้งน้ำลายที่ฟูมปากหากช้าไปกว่านี้เห็นทีว่าพระมหาคงต้องมาสิ้นสุดการเดินทางและจบสิ้นทุกอย่างอยู่ใต้ร่มโพใหญ่ ใบหน้าของพระมหานิยามนี้ได้ปรากฏมีมดดำฝูงใหญ่กำลังแตกรังกันออกมาฝูงมดเหล่านั้นต่างเดินต่อแถวกันมาเป็นสายยาวทั้งยังพากันไต่ขึ้นไปอยู่เต็มใบหน้าของภิกษุหนุ่มที่ยังคงสลบสลายไม่ได้สติ ในปากของพระมหายามนี้ก็มีแต่ฝูงมดดำที่กำลังตอมไต่อยู่ในปาก ชรอยว่าจะพากันมากินเอาน้ำเลือดน้ำลายที่พระมหาทั้งกระอักทั้งขับคายมันออกมา แววตาที่แน่นิ่งดิ่งลึกลงไป หากในใจของภิกษุหนุ่มยามนี้ปรากฏมีแสงเจิดจ้าสว่างไสว แม้กายที่ได้รับความทุกข์ทรมานจนเหลือกำลังที่จะทนได้ไหวอีกต่อไป หากแต่ในจิตใจของพระมหามันมีแต่ความเจิดจ้าด้วยคุณธรรมดวงจิตที่มีแต่ความผ่องแผ้วเกิดขึ้นมาราวกับว่าตอนนี้ภิกษุหนุ่มพร้อมแล้วที่จะละทิ้งจากสังขารสังขารที่บัดนี้มันบอบช้ำเกินจะเยียวยาพิษร้ายของยาสั่งสังหารมันได้ทำลายธาตุขันธ์ภายในจนไม่อาจจะฟื้นคืนกลับมาดวงจิตของพระมหาในตอนนี้จึงมีแต่ความพร้อมที่จะตาย ในท่ามกลางดวงจิตอันสว่างไสว ได้ปรากฏภาพนิมิตขึ้นมาต่อหน้า นิมิตนั้นแสดงให้เห็นหมู่เทวามากันมากมาย เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นต่างพากันเข้ามาก้มลงกราบแสดงความเคารพโดยพินอบพิเทา ก่อนที่เทวาผู้เป็นใหญ่ในหมู่คณะ จะประนมมือและพูดขึ้นมา พวกข้าพเจ้าพากันลงมาเพื่อจะอาราธนาพระคุณเจ้าให้ขึ้นไปประดิษฐานอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต อันเป็นทิพย์วิมานสถานที่ที่พระศรีอริยเมตไตรได้ทรงประทับ เมื่อเทพผู้เป็นใหญ่พูดจบ ก็ยินเสียงหมู่เทวาอาราธนาดังขึ้นกึกก้องราวกับเสียงนั้นจะลั่นดังไปทั้งชั้นฟ้าชรอยว่าอายุไขในบัดนี้มาถึงทีที่ต้องสิ้นสุดลงเสียแล้วจริงๆแม้จะไม่สมใจหวังยังพระนิพพานหากแต่ตอนนี้จิตใจของพระมหาก็ได้ก้าวขึ้นมาถึงภูมิแห่งพระโสดาบันแม้ต้องตายไปในวันนี้ก็ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ใดให้ต้องเสียดาย ก่อนที่จะตัดสินใจละทิ้งสังขารแต่บัดดลในความสว่างไสว ได้ปรากฏแสงอันเจิดจ้ายิ่งกว่าขึ้นมาในความเจิดจ้าดวงนั้นได้เผยให้เห็นร่างของภิกษุชราที่พระมหาจำท่านได้ ใช่แล้วท่านคือหลวงปู่ใหญ่ เพียงได้พบพระอาจารย์มหาปาจิตถึงกับเก็บกลั้นอั้นน้ำตาแห่งความปีติยินดีเอาไว้ไม่อยู่ ก่อนที่หยาดน้ำตาจะไหลหลั่งอาบทั้งใบหน้าภิกษุหนุ่มไม่รอช้ารีบก้มลงกราบหลวงปู่ใหญ่ ขอให้ฝืนทนต่อทุกขเวทนา อย่าพึงพอใจในธรรมเพียงแค่นี้จงอาศัยใช้หัวใจที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญของท่านมหาเข้าประจันหน้าสู้กับอวิชชาตัณหาอุปาทานต่อไป ให้ถึงที่สุด เพียงเท่านั้นแสงสว่างอันเจิดจ้าก็หายวับจากไปพร้อมกับหลวงปู่ใหญ่ และเสียงสาธุการจากเหล่าเทวา คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคจากหลวงปู่ใหญ่หากกลับทรงพลังทั้งยังให้ภิกษุหนุ่มเกิดความเด็ดเดี่ยวอาจหาญขึ้นมาราวกับแสงเทียนกลางพายุอันริบหรี่ที่จวนเจียนจะดับมอด ได้กลับมาเกิดประกายไฟให้ลุกโชติช่วงสว่างไสวขึ้นมาอีกครั้ง ชีวิตของพระมหาในยามนี้ก็เช่นกัน ร่างอันสลบสลายไม่ได้สติประหนึ่งกำลังก้าวเดินเข้าไปในดินแดนแห่งความตาย จู่ๆกลับได้ยินเสียงหายใจเฮือกใหญ่ดังขึ้นมา เจ้าหมาดำถึงกับหูผึ่งตั้ง ทั้งตื่นเต้นดีใจในสัญญาณการกลับมา และที่บนคันนาห่างออกไปจากราวป่าเบื้องหน้านั้น ต่อได้จอดจักรยานทิ้งเอาไว้ก่อนจะรีบเร่งฝีเท้าเดินเข้ามาด้วยเด็กหนุ่มได้มองเห็นแต่ไกลว่าใต้ร่มโพยามนี้กำลังเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับพระธุดงค์ ทันทีที่ต่อมาถึงจึงรีบวิ่งเข้าไปประคองร่างของพระมหาแล้วในตาของภิกษุหนุ่มจึงค่อยๆได้ฟื้นคืนสติ ใบหน้าของพระมหายามนี้คงมีแต่ความอิดโรยทั้งร่างก็ยังคงเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อไคลที่ไหลอาบ อีกบรรดาฝูงมดดำมากมายราวกับจะพากันขึ้นมาตายยกรังช่างน่าเวทนาสงสารสรรพสัตว์เหล่านี้ที่ได้พากันมาดูดกลืนเอาพิษยาสั่งเพื่อทำการถอนคลายเอาคุณไสยออกไปจากร่างของพระมหา เป็นการสละชีวิตเพื่อต่อชีวิตนับเป็นคุณูปการแก่ชีวิตของพระมหาเหล่ามดดำพวกนี้ล้วนเคยมีบุพกรรมต่อกันในอดีตชาติคราวนี้ที่ได้ปรากฏตัวออกมาก็เพื่อเป็นการมาตอบบุญแทนคุณให้กับพระมหา ในร่างกายที่อ่อนล้าสิ้นกำลังหากสติที่ยังรับรู้อยู่กับทุกเรื่องราวพระมหาจึงกำหนดจิตแผ่เมตตาออกไปให้กับทุกชีวิตเล็กๆมากมายเหล่านั้น เมื่อเห็นว่าพระมหาเริ่มได้สติมีอาการตอบสนอง ต่อจึงรีบไปรินเอาน้ำจากในกามาถวาย ภิกษุหนุ่มพยายามประคองร่างเข้าไปซุกพิงโคนต้นโพ ก่อนจะนั่งหลับตานิ่งกำหนดจิตเพ่งจ้องเข้าไปดูอยู่ภายในกายของตน ที่ตอนนี้มีแต่ความบอบช้ำ จึงได้เคลื่อนธาตุไฟไล่ลมปราณเพื่อทำการขับพิษจากภายใน เพียงเท่านั้นพระมหาจึงได้อาเจียนออกมา ต่อถึงกับต้องเบือนหน้าหนีเพราะอาเจียนที่พระมหาสำรอกออกมานั้นมันปรากฏเห็นเป็นของเน่าเสียสีดำราวกับน้ำมันดินมีกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง คุณไสยใช่ไหมครับพระอาจารย์ถูกคุณไสยมาแน่ๆทันทีที่ต่อได้เห็นปรากฏการณ์ตรงหน้าเด็กหนุ่มถึงกับอุทานออกมาแม้จะไม่เคยได้เห็นกับตาแต่ต่อก็เคยได้ยินได้ฟังมาอยู่บ่อยๆเด็กหนุ่มจึงได้พูดโพล่งออกไปทั้งมั่นใจว่าผู้ที่กระทำคุณไสยมาใส่พระมหาต้องเป็นหมอผีชุ่มเป็นแน่แท้ เพราะทั้งหมู่บ้านนี้และละแวกบ้านใกล้เคียงก็คงจะมีเพียงหมอผีชุ่มคนเดียวที่จะสามารถทำเรื่องลึกลับพันนี้ได้ ก็พลันเด็กหนุ่มนึกขึ้นมาได้จึงรีบล้วงมือเข้าไปในย่ามแล้วหยิบเอาซองยาชุดที่เพิ่งซื้อมาจากรถขายยาเร่ ก่อนจะรีบจัดการแกะยากับรินน้ำประเคนส่งไปให้พระมหา ลองฉันยานี่ดูนะครับพระอาจารย์คนขายบอกว่ายาชุดนี้ช่วยแก้พิษต่างๆได้ ต่อพูดออกไปด้วยความหวังดีและใจอันปรารถนาจะช่วยพระมหา หลังจากฉันยาที่เด็กหนุ่มจัดถวายพระมหาจึงนั่งหลับตากำหนดจิตใจอยู่ในสมาธิและอาศัยลมหายใจอันละเอียดประณีตฟอกธาตุขันธ์ขับดันไล่พิษร้ายในกายออกมาจนทั้งกายายามนี้มีเหงื่อผดหยดไหลออกมาเป็นทางยาวราวกับว่าพิษร้ายได้ถูกถอนคายขับออกมา จนสีหน้าของพระมหากลับมาดูสดชื่น เห็นดังนั้นต่อถึงกับแสดงอาการเบาใจโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก ไอ้หมอผีคนนี้เห็นทีจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้ ผมคงต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับตาทิ้งให้แกได้รู้จะได้จัดการกับคนพรรค์นี้ ต่อพูดออกมาด้วยความรู้สึกนึกแค้นใจก่อนที่พระมหาจะรีบปราม ใจเย็นๆตอนนี้อาตมาก็ไม่เป็นไรแล้วถือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นการชดใช้หนี้กรรมของอาตมาก็แล้วกัน โยมต่อไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาความอะไร ขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับผู้ใดกระทำกรรมใดก็ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น เพียงสิ้นคำพูดของพระมหาเด็กหนุ่มถึงกับประหลาดใจ ว่าเหตุใดพระมหาจึงได้มารู้จักชื่อของตนได้ทั้งที่ต่อเพิ่งจะเข้ามาเป็นครั้งแรกทั้งยังแปลกใจที่เมื่อครู่ต่อก็ยังเห็นอยู่ว่าพระมหาถูกกระทำคุณไสยเข้าใส่จนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่กลับไม่แสดงอาการโกรธแค้นอันใดทั้งยังห้ามไม่ให้ตนเอาเรื่องนี้ไปแพร่งพรายช่างประหลาดเสียจริง อาจารย์นี่สงสัยจะเป็นพระวิเศษเหมือนที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันจริงๆเลยนะครับ เด็กหนุ่มพูดออกไปตามความรู้สึกแบบซื่อๆจะวิเศษได้อย่างไร ต่อก็ได้เห็นแล้วว่าเมื่อครู่พระอาจารย์ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดถ้าวิเศษจริงคงไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ นับว่าโชคดีที่ต่อเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน พูดจบเด็กหนุ่มก็พลอยมีรอยยิ้มฝ่ายพระมหาก็ให้นึกฉงนใจในยาชุดที่ต่อจัดมาถวายแม้ยาชุดเหล่านี้ทางการจะพยายามรณรงค์ไม่ให้ชาวบ้านใช้ เพราะมันเป็นยาที่เจือปนไปด้วยสเตียรอยด์แม้จะให้ผลเฉพาะหน้าที่ชะงักงันหากแต่มันจะส่งผลเสียในระยะยาวต่อร่างกายแต่เมื่อครู่ก็ไม่รู้ว่ารอดมาได้ด้วยบุญกุศลหรือว่าฤทธิ์ยาสเตียรอยด์กันแน่ ส่วนเจ้าดำมันก็ได้แต่ทำเสียงครางงิ้งงิ้งกระดิกหางอยู่ใกล้ๆดูท่าว่าจะดีใจที่ได้เห็นพระมหากลับมาอีกครั้ง ก่อนที่พระมหาจะหันไปวานใช้เด็กหนุ่ม อาจารย์ขอวานให้ต่อเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบาตรไปฝังให้ทีเกรงว่าจะมีสัตว์ไปกินเข้าจะให้เกิดเป็นอันตราย เด็กหนุ่มรีบรับปากรับคำก่อนจะถีบจักรยานกลับเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อไปเอาจอบจากเรือนมา แต่เพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ว่าที่ตนเข้ามาพบพระมหาก็เพื่อจะมาขอวิชาดี ส่วนพระมหายามนี้ก็ได้ไปลงสงน้ำที่ลำธารในป่าใกล้ๆในใจก็ให้ครุ่นคิดไปถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ ถ้าหากตนรับคำอาราธนาจากบรรดาเทวาเหล่านั้น ก็คงจบชาตินี้ไว้ที่ภูมิของพระโสดาบัน แต่หลวงปู่ใหญ่นั้นท่านคงล่วงรู้ด้วยญาณทัศนะบางอย่าง จึงได้เข้ามาช่วยยับยั้งการตัดสินใจทั้งภิกษุหนุ่มก็ตั้งคำถามให้แก่ใจตนว่าเหตุการณ์ถูกลอบวางยาได้สร้างความแค้นเคืองต่อหมอผีชุ่มหรือไม่ พระมหาพิจารณาจนแน่แก่ใจว่าตนนั้นไม่ได้มีโทสะใดๆเกิดขึ้นมาให้เห็นยังให้หัวใจของภิกษุหนุ่มเกิดความรู้สึกชื่นใจในธรรมหลังจากที่ได้ลงสงน้ำจนรู้สึกผ่อนคลายก็เห็นต่อกำลังเดินแบกจอบเข้ามาไม่ทันที่เด็กหนุ่มจะได้พูดอะไรพระมหาก็ชิงพูดขึ้นก่อน พระอาจารย์ก็บอกไปแล้วไง ว่าไม่ใช่พระวิเศษอะไร วิชาเสกใบไม้นั้นมันก็เป็นเพียงเรื่องลวงโลกถ้าแม้ว่าจะมีใครทำได้ก็คงจะเป็นพวกนักแสดงมายากลตบตาคนดูมากกว่า พูดจบพระมหาก็ส่งบาตรที่มีอาหารเจือปนพิษไปให้เด็กหนุ่มหากในใจของต่อตอนนี้มีแต่ความรู้สึกทึ่งอยู่ภายในเพราะดูเหมือนว่าพระมหาจะมารู้เรื่องที่ตนคิดอ่านวาระจิตของตนได้จริงๆหลังจากที่ต่อขุดหลุมลึกลงไปจึงจัดการเทข้าวในบาตรนั้นทิ้ง ก็พลันได้เกิดเหตุอัศจรรย์ จู่ๆก็มีสายลมพัดกระโชกเข้ามาในบริเวณป่าอย่างรุนแรง เมื่อต่อมองลงไปในหลุมกลับพบว่าเศษอาหารมากมายที่เพิ่งจะเทลงไป ได้แปรสภาพเป็นสีดำเน่าเหม็นมีหนอนไต่ชอนชัยยังให้เด็กหนุ่มถึงกับเกิดอาการขนลุกขนชัน เมื่อฝังกลบเรียบร้อยต่อจึงรีบวิ่งกลับมาเล่าถึงสิ่งที่ตนได้พบเจอให้พระมหาฟัง บัดนี้ภูตพรายได้กลับคืนไปสู่ตัวผู้กระทำถ้าหากดวงไม่ตกก็คงยังอยู่ดีแต่ถ้าถึงทีที่ดวงตกอำนาจแห่งภูตผีจักได้กลับไปทำลายแก่เจ้าของของมันนั่นเอง พระอาจารย์มีเพียงวิชากรรมฐานที่จะสอนให้ ถ้าอยากจะพบสิ่งอัศจรรย์ใจ ก็ขอให้ต่อเพียงฝึกตามรู้ดูลมหายใจของตัวเองตามรู้ถึงกิริยาอาการที่ลมหายใจไหลเข้าไหลออก ทำเป็นประจำทุกๆวันเดี๋ยวเหตุอัศจรรย์ก็จะแสดงออกมาให้เห็น ถ้ายังไม่เห็นก็แสดงว่ายังทำได้ไม่ดีพอ พระมหาได้มอบอุบายให้แก่เด็กหนุ่มเพื่อให้มีความสนใจใคร่ในธรรมมากกว่าการแสวงหาวิชาอาคมอันมีแต่จะชักนำทำให้เกิดความลุ่มหลงทั้งบางคนถึงขั้นถลำลึกลงไปในหุบเหวเหมือนเช่นหมอผีชุ่มผู้หลงเดินทางผิด ส่วนเด็กหนุ่มหลังจากกราบลาพระมหาออกมาใบหน้าก็มีแต่ความดีใจที่ได้วิชาการดูลมหายใจกลับมาด้วยแม้จะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรหรือจะดีอย่างไรแต่เมื่อพระมหาบอกว่ามันเป็นวิชาดีต่อก็เชื่อว่ามันต้องเป็นวิชาดีดังที่พระมหาได้บอกเอาไว้แน่ๆเพียงแค่การฝึกดูลมหายใจมันก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไร คืนนี้ต่อจึงตั้งใจเอาไว้ว่าก่อนนอนจะลองนั่งหลับตาดูลมหายใจตามที่พระมหาได้สอนเอาไว้